นะครับมื้อนี้เหมาสระครับ สระนี้น้อย นี่ครับ ลักษณะสระ ย้อนแสงจังหน่อยเนาะ เบิ่งลักษณะหมาอยู่ตามทุ่งนานี่ครับ นี่ครับทุ่งนาจะมี ควายกินหญ้าอยู่นี่ครับ นี่ครับ ปลาก็อยู่ตามทุ่งนาแหละครับแล้วก็จะไหลลงตามสระนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ อาจจะไปลงแล้วครับเพราะว่าสถานีเขาเจ้าเหมาครับบ่แม่นผมเหมาครับถ้าผมเหมาผมจะลงไทยครับ สถานีเขาเจ้าเหมาก็มาขอไทยเขาเจ้าเอา เขาบ่อยากลงไปกวนเขาเจ้าครับให้เขาเจ้าหากันเองครับ แต่ว่า มีสิ่งหนึ่งที่เขาเจ้าลงนี่บ่ฮู้จักครับว่าสถานีงูหลายครับ งูป่าหลาย ถ้าเบิ่งเขาเจ้าถ้าเจองูแล้วเขาเจ้าเฮ็ดจังไดครับถ้าเบิ่งเด้อ
จ้าอย่าเฝ้าได้เลย
เดี๋ยวจะเบิ่งกลุ่มใหญ่ๆก่อนเนาะ
ได้แล้ว
มันไหลมาทางเทิงอยู่ในบาดปวดตัวเทิงลงมา
จับก็ลงจังใดก็ต้องปวดไปละน้อย อยู่ในวัดเจ้าเลยไม่มีบอกก็ต้องว่านั่น
เออ
อะไรมาเป็นหนา ว่าเอาดินปัดใช้ปูเสือเหลืองๆเลยนะน่ะ
มีกุ้งใส่ กุ้งใส่กุ้ง กุ้งก็มี ดูพี่มันมีกุ้งไม่ค่อยเอาใส่กุ้ง
เอ้า หาปลาคือหอยคือไรแถวนี้
มีกระปูก็ตก โอ้ยไปเอามาห่วย อะไรนะ ไปเอาแนวบ้านแยงมาใส่กุ้งมันมีแต่กุ้ง โอ้ยเร็วๆกุ้งเร็วๆเร็วๆ มีกุ้งอ่ะกุ้งจะตัวกุ้งตัวใสๆไม่ใช่ นี่ไงกุ้ง
แต่ว่า
เก็บมาใส่
แข็งไง
ไม่จับไม่จับไม่จับปลา ไม่ต้องจับ โอ้ย มาก็จับได้แล้วมันต้องน้ำเลย ไม่ได้ นั่นน่ะพุ่งออกไป
ปลายังไงตัว ปลาดุก
ดาบมีข้างหลังมีบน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 เด่นนี่บน กล้วยไหมกล้วยคือกระเจ้ากล้วยไหม
เพื่อนเอาทางนี้ก้อนเอาไปเอาทางใต้ก้อนโก้
เนี่ย เขาตากรรมการแล้ววะ
ได้แล้วครับ
ท่านอย่ามุดหัวนะขึ้นมาสักดี
นะกล้วยคือคนกล้วยไหมดาบ ปลามันมุดอยู่ใต้ขี้ตม
ลุกลุกนะแข้ง
เออ เย็บเย็บ โอ้ไปแข็งไงล่ะตัว
เออมันมุดอยู่ใต้ขี้ตมเลย ปลามันแล่นลงไปอยู่หุ่นมันละ
ลงสายใหญ่แหละ อย่างนั้นผมหาจับปลาวะ
โอ้ ที่นี่ตัวใหญ่แท้ แบบนี้รู้
มันจะรุด ใส่แข้ง
โยนโยนใส่
ใส่ยางบ่ได้มันขี้ตม
นั่ง
ใส่
จับไปใส่เสียงใช่ไหม จับไปบ่ได้หรอกครับแค่สิตก
ไม่มันอันนี้มันกระโดดออก
ได้ว่าเจ้าน้อยเขามาครับไปเยอะเพราะว่า
อ่ะฝากกุญแจรถนะครับ
อ๋อกุญแจ กุญแจ
แกรถเป็น
จอดรถ
รถโตไปหากันต้องเจอเรื่อง
โอ้ยเย็นลูกพี่
เอียนบอกเออหางเอียนกินนี่นี่นั่นนั่นนั่นเอียนเอียน
นี่ตัวดาบมีปลาไหลวะ
กูครับกูนะ
ดาบดาบดาบ ดาบเอาคู่มาใส่เอียนนะครับ
ครับล้างมาในถัง
เออ มันจะมาหลอดปองออกเข่งมีหู
นี่ตัวใหญ่มากครับ นี่จะลูกเย็นเนาะ เย็นแม่ไม่แม่มันลงเลิกเหรอ
ไม่เดียวกับตัวไหวบ้านเรา เจ๋งเดี๋ยวก็ค่อย นี่อยู่หลัง วันนี้เอามาแดงว่าพี่เราอยู่เพื่อนเด้อ จะให้
แม่มาฮอดแล้ว
เอาไปเรียกให้
เย็นอีกแล้วครับเย็นอีกแล้ว
ได้เอียนแล้วบ่
ไหนละถัง
ทางทางนั่นน่ะ นี่ได้หลายตัวอยู่นะสองตัวแล้ว <laughs> ก็หน่อย ยังอ่ะ
ยังไง ไปก็ด้วยกัน
เฮ้ยว่าป่าเหมือนมันสายจะคืนยังไง
แม่บ่เอาเด้ ตุ้มว่าสิบอกไอ้ฟ้ามาอยู่
แล้ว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 บอกว่า ป่าบ่หมดสายอย่าแล่นยังวะ ไปแล้ว ทีมแล้วทีมแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ลูกพี่ได้มา
โอ้ยดาบดาบดาบ ดาบเพื่อแล่นเร็วเนี่ย ฮะ ใส่
ไอ้ป้า
เป็นปลาคอใหญ่หรอวะ
ได้แล้วปลาคอใหญ่
ปลาบ่หมดสายจะคืนยังวะ
ไอ้บัวแปลนกันมา
ดาบแลนก้อนมั่วเลย
สอง
เอ้าปลาคอตัวนี้หมดแล้วพี่บอล
อุ้ยโตใหญ่ขนาดเลย
ผมล่างกันบ่ตัวนี้ ดาบแลนก้อนหมู สุ่มมึงดูหลายๆบ่ โอ้หลายอยู่นะ
จ้ะ อยู่อันเพิ่น
ตัวใหญ่อยู่
กาแฟ
โอ้ตัวใหญ่ยัน ปลาดุกหลายตัวไหน นี่ตัวใหญ่กว่าปลาดุกไง ตัวไหน
ไปไป
ไหนดาบ ปลาคอเอาปลาคอตัวเงี้ยวๆบ่ดาบ เอ้า เมากับเมาอย่าง จะปากก็มาอยู่ เนี่ย
เจ้าอย่าให้มันล้มเด้อลูกพี่เด้อ
นี่นอกป่าเพิ่นดอก สาเพิ่น สาเพิ่นน่ะป่าเหี่ยวเป็นยังดอก
ไปประคองประคองลูกพี่ประคองประคองลูกพี่ประคองประคอง ประคองโตไปลูกพี่ประคองเอาไปลูกพี่
จัดมาเลยจัดมาเลยไม่มีปัญหาเอาจับไปอยู่
โอ้ยวิ่งมาลุกมาลุกมาลุก
จัดมาจัดมาเลย
ลูกพี่ประคอง
จัดมาจัดมานี่นะ
ไป หนีลูกพี่
ไปเลยไปเลยจัดมาเลยละกูเลี่ยมานี่ไปกูไปที่บ่อนี่เด้อ
ปลาคออีกแล้ว
อย่าไปหักคอมัน
ลูกพี่ปลาคอ
ยังไม่ได้อ่านมาเลยจัง
โอ้ยลูกพี่โอ้ยโอ้ยลูกพี่
กูได้อาบน้ำคักๆกูได้ว่านอย่างว่า
โอ้ยโอ้ยพี่ต้องโอ้ย
เฮ็ด
โอ้ย นั่นคนเหมาสาได้น่ะ คนเหมาสาได้น่ะคนนั้นน่ะ
ดาบดาบงูดาบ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 มันงูมันไปแล้วดาบมัน โอ้ย ว่าละเมื่อยดิ
บอกแล้วปลาบ่เมื่อสายจะเฝ้าขึ้นมา ดาบแลนจนหมูเลย
จับหางแล้ว
อ่ะเมื่อไรบ่
ยังบ่เบิดดอกปลาว่ามันสิ
เดี๋ยวถามป้อนหัวก็ได้ เฮ้ยตู้หนูตู้ กู้หนีบ้างดู ตายยังไงเย็นเหรอ
เย็นกับนี่ครับเย็นกับนี่ครับ
อ๋อโอเค
มาแล้ว
โอเคครับ สาหน่อยนี่มาละครับนี่ ใส่มึงดูของป่าดู ของป่าดู โอเค โอเคครับ นี่ยัง มาดูว่าใส่มึงดู ใส่ดูปาดเจ้าโตนะ นี่ ไอ้ตู้ปาด โตไง มารีอยู่โกนไม่เห็นนะ เจ้าโตโต
แม่ครับอยู่ในโกนครับผม
เจ้าโตนะ
3-4 ตัวครับ
ปาด
อยู่ในหูนะพร้อมบอกอยู่
ไอ้ฝากกล้องนะ ฝากกล้องไทยมึงนะ อันนี้นี่ บ่ต้องกดยัง
เออเขาไม่ได้กด
จับได้ตัวมาเลย หลีนี่ห่างไหม
หลีนี่
ครับเฮ้ย ลูกนี่
คุณนะ โอ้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  บักวะ เออบ่ติดเงี้ย โอ้ยมันมุดมาหากินกัน
โอ้ย
มีอีกวะ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วเนาะ
ดาวเลยแม่ดาบ งูเด้อดาบเด้ออย่าพาบอกเด้องูตัวบักใหญ่นึง
นี่ตัวหินตก ขึ้นแล้วบ่ครับคุณนะ ยัง จับงูโซ่ โอ้ตัวใหญ่ ผู้ใดยังกายวะ เอาให้คนหมอสาจับมา คนน่ะเอา ห่องูนี่แม่
ไปจะไหน
พ้องูเนี่ยแม่
น้ำเลิกเรา
นั่นๆๆๆ เอาได้บ่ล่ะ
แล้ว
เว้อ
เอารถแล้ว
ให้เจ้าของเหมาสระจับ
รถจะเปื้อน
ปลาจะป้องงู
เดี๋ยวมันจะขึ้นอีก เดี๋ยว เดี๋ยว
ดังไฟแม่ ดังไฟแม่
แม่นม่อนเบิดแล้วบ่
นั่นเหรอมั้ง
เสียบ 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 เสียบ
ดังไปนะ เบิ่งผลงานครับ
เอี้ยนหายตัวหนึ่ง
ฮะ
สวิงขาด
สวิงขาด
ที่หลังไงเลย เอี้ยนออก
เอี้ยนเหี่ยตัวหนึ่ง
มัดไว้ก่อน
ต้องดูปลา
ลงไฮ่นา
อันนี้สระน้อยครับนี่ โอเคครับผม นะครับผลงาน โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ DUM TV ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ